กูตามมึงทั้งคืนได้สัตว์มึงเคยบอกกูไหม มึงเอาเคยบอกกูไหมไอ้เหี้ย กูไม่ได้ไปนอนทั้งคืนอ่ะ
กูว่าแล้วคนธรรมดามานั่งกินถ้านั่งกินแล้วเขาตามเอง
ไป รีบไวๆ เร็วๆ มึงลองสิ
แม่ตีวะ ไปก่อนกลับมา
มึงลองกับกูได้อ่ะ พ่อมึงยังไม่กล้าสู้กูนะกูจะบอกให้รู้
เฮ้ย มึงมาแม่มันทำไมวะ จะตก
ขึ้นรถ ขึ้น
ไปแม่ขึ้นรถ
มึงอะแหละ
เรือ
มึงขึ้น
น้องไหน
ขึ้น
โอ้ย
ไปไว ไอ้เหี้ย
ไป โอ้กูยอมเลย
แม่ตามทั้งคืนไอ้จังไร มึงนึกถึงบ้างไหมกูเป็นแม่มึงอะ
โอ้ มา
เดี๋ยวมึงไปบ้านอีกมึงไปกอดอกถอดเสื้อผ้าเลยนะกูจะตีให้มึงเป็นทิวเลย
โอ้
มึงลองดูได้เออ
มาบ้านน้อง เป็นอะไร อะไรนะ
อยู่ไรแน่